เอ้ยมันเสกูเอาได้เถอะบักนี่ก็ได้
อ๋อเข่งเข่งนะปู
โศกลาบลอยของกูงวดนี้ เอาให้มันเป็น ใส่เทียนสาให้มันแก้มแกงเด้อ เกตสองหก
เจ็ดสองหก อ่านะครับ ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับ
อยู่หลักกิโลเนี่ยมึงมึงพาหัวโขกเอาเนี่ยไปหยัง
เจ็ดสองหกนะครับเจ็ดสองหกเด้อนะครับผม เจ็ดสองหกนะครับท่านผู้ชมเนาะเจ็ดสองหก
พากันยางเหลาหัวโขกหลักกิโลกูมึงกันหนามูมึงนี่มันเป็นยังไง หลักกิโลมันมีตัวเลขอย่างแน่มูมึงว่า
สองหกห้าศูนย์หก
ก็อย่าให้กูแปลนไหลเด้อมันสิผิดศีลหมู่ตัว ตั้งตั้งงวดว่าหันกูกะห้องตัวตรงตรงผลตัวตัวเป็นเป็นผลตัวมูมันตัวกูแหม กูห้องว่าศูนย์หกตัวเข่งเข่ง ตั้งแต่ปานนั้นอีลังคนมันยังว่าปูกูขาซื้อหกศูนย์พะนะ กูห้องอยู่เป้งเป้งว่าศูนย์หกมันไปเอาหกศูนย์ได้จังได มันก็จะมา
เขาว่ากินน้ำ
เอาเอาให้มันเป็น โชคลาภร้อยของกูงวดสิมากูก็ขอให้หมู่มึงได้สมหวัง
สาธุ สาธุสาธุนะครับ
ให้ได้เง่งเง่งปังปังคือเก่า หนึ่ง สองหนึ่งเจ็ดตัวแข็งแข็ง
หนึ่งสองกับหนึ่งเจ็ดตัวเข่งเข่งนะครับท่านผู้ชม ตัวเข่งเข่งกับหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดนะครับ อ่าหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดนะครับสองตัวล่างเด้อพี่น้องนะครับผมสามตัวกับเจ็ดสองหกนะครับ เจ็ดสองหกหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะครับ โชคดีโชคมาทุกท่านเด้อพี่น้องนะครับผม นะครับผม